นะคะ มาดูกันเลยนะคะ อันนี้ก็มาต่อข้อสิบต่อไปนะคะ อ่าไม่รู้จัก อ่า ใช้คำพูดเวลาที่ เวลาที่มักจะเงียบอะไรอย่างเงี้ยเออก็ ไปพิจารณาดูเอานะคะว่า จะเอายังไงอะไรเงี้ย ส่วนมากอะไรอย่างเงี้ยก็ เราก็ไปพิจารณาดูเอาว่าเราจะไปต่อกับเขาไหมอะไรเงี้ยเออส่วนข้อส่วนข้อสิบเอ็ดอ่าแมนผู้ชายนี่แมนมากแต่ว่า ไม่เดินจับมือผู้หญิงเลยไม่ช่วยถือของเลยปล่อยให้เราเดินข้างหลังให้เราถือของอย่างเงี้ยเออ แล้วเขาก็ อ่า ที่รักของพี่สุทุกคนค่ะถ้าเกิดว่าเราไปเจอผู้ชายแบบนี้เรา จะชอบเขาต่อไหมอะไรเงี้ยเราจะชอบเขาเขาไหมเราจะรักเขาไหมอะไรเงี้ยก็ไปพิจารณาดูเอานะว่า เราสมควรที่จะรักเขาต่อเนาะ ข้อสิบสองก็ อ่า ก็ไม่คิดจะแต่งงานกับเรา เงินไม่คิดจะออมเงินที่อ่าจะสร้างครอบครัวไปด้วยกันอะไรอันนี้ก็ ก็ไปพิจารณาดูเอานะว่า ชอบไหมอะไรเงี้ยหรือจะอยากจะเสียใจภายหลัง แล้วแต่ อ่าเพื่อนๆที่จะ คบต่อก็พิจารณาดูเองนะคะ ส่วนข้อสิบสามเนาะ คบกับคุณเพราะ คุณมีสมบัติอันนี้นะ คบกับคุณเพราะคุณมีสมบัติ หรือคุณมีเงินมีทองพึ่งอาศัยคุณแค่นั้น พ่อแม่คุณรวยคุณรวย โดยที่ผู้ชายที่เห็นแก่ตัวอะไรเงี้ยคือมาคบกับคุณแค่สมบัติวังหวังอะไรเงี้ยเออ ส่วนข้อสิบสี่เนาะ ผู้ชายที่ไม่อ่าเคารพพ่อแม่ของเราเลย เห็นพ่อแม่ของเราเงี้ยไม่ยกมือไหว้ไม่อะไรเลยชายแบบนี้เขาก็จะดูถูกพ่อแม่ของเราดูถูกพี่น้องของเรานะอย่างนี้ก็คุณไม่สมควรคบเลยนะคะโบกมือบายบายเลยแบบนี้ค่ะ ข้อสิบห้านะคะ ส่วนข้อสิบห้าเนาะก็พูดจาหยาบคายกับคนอื่น เหมือนที่ว่าขับรถไปอะไรเงี้ย ก็ตะโกนด่าเขาอะไรเงี้ยปาด โบกมือบายบายเลยค่ะอันนี้ ข้อสิบหกนะคะ ผู้ชายที่ อ่าเอาเลยอะไรเงี้ยคือเขาไม่พาเราไปหาหมอเลยไม่ว่าคุณจะอ่าเตืออะไรเงี้ยเขาก็ไม่พาคุณไปอะไรเงี้ยเออ อันนี้ก็สำคัญนะถ้าเกิด
I know I would be nothing without you.